ช่อง 7 HD บริษัทกันตนากรุ๊ปจำกัดมหาชน บริษัทสารดีจำกัด เสนอ รายการเรื่องจริง Night Life
มันมีความเชื่อที่เขาบอกกันมาว่าเราตีงูไม่ตายงูจะกลับมาฆ่าเรา
ถ้ามันมีเรื่องราวของงูขึ้นมาเนี่ยผมมั่นใจว่าคุณนิกสามารถอธิบายในทางธรรมชาติวิทยาได้แต่มันก็มีเหตุการณ์หนึ่งที่คุณนิกเองก็ไม่สามารถอธิบายได้
ก็มีอยู่เคสหนึ่งผู้บาดเจ็บผู้ชายถูกทำร้ายเลือดอาบทั้งตัวศีรษะมีแผลเปิดมีไขสมองสีขาวๆไหลออกมาตาถลนเป็นแรคคูน
นำเสนอโดยน้ำดื่ม Regency
เครื่องฟอกอากาศแบบพกพา Space Air FO โค้กไม่มีน้ำตาล สวัสดีปีใหม่คุณผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ364 วันต่อจากนี้เป็นต้นไปและตลอดไปนะเรื่องจริงนะไลฟ์ขอให้คุณผู้ชมและครอบครัวเนี่ยมีสุขภาพที่ดีมีกำลังใจที่ดีและมีความสุขมากๆด้วยละกันครับคุณผู้ชมครับในค่ำคืนแรกของ 2565 ที่หลายๆคนเนี่ยอาจจะกำลังเฉลิมฉลองอยู่ แต่ก็มีคนอีกกลุ่มเนี่ยที่ตอนเนี้ยเขากำลังทำหน้าที่ดูแลชีวิตดูแลความปลอดภัยให้กับพวกเราอยู่เช่นเดียวกับแขกรับเชิญนะครับหลายๆคนที่เคยมาพูดคุยกับเราเนี่ยซึ่งคืนนี้เราได้รวบรวมเรื่องราวการทำงานที่ตื่นเต้นลุ้นระทึกของพวกเขามานำเสนอตรงนี้อีกครั้งหนึ่งด้วยครับเริ่มกันที่เรื่องราวของนักธรรมชาติวิทยาอิสระที่ศึกษาเผยแพร่ความรู้เกี่ยวกับเรื่องของงูในเมืองไทยเนี่ยมากกว่า 20 ปีแล้วจนได้ฉายาว่ามือปราบอสรพิษราชาแห่งงูไปติดตามเรื่องราวของคุณนิค นิรุทธ์ชมงามกันเลยครับมาคุยกันเรื่องงูกันดีกว่าซึ่งจะบอกว่างูเนี่ยมันอยู่คู่กับคนไทยมานานแสนนานละครส่วนใหญ่ต้องมีงูไอ้เรื่องราวเขาเรียกอะไร fairy tale สมัยก่อนนิทานนิยายทุกอย่างมันต้องมีงูหมดไหนๆก็มารายการนี้เนี่ยช่วยเคลียร์ความเชื่อให้พี่น้องชาวไทยของเราเนี่ย หายสงสัยหน่อย
ได้ครับ
ทีละข้อเลยนะ
ครับ
งูอาฆาต
ก็คือมันมีความเชื่อที่เขาบอกกันมาว่า ถ้าสมมุติว่าเราตีงูไม่ตายนะครับงูมัน จะกลับมาอาฆาตจะกลับมาแก้แค้นมาฆ่าเราหรือถ้าเราไปตีงูตัวหนึ่งตายเดี๋ยวคู่มันจะตามมาแก้แค้น
มาฆ่าเรา
นี่ก็คือความเชื่อของงูอาฆาตในสมัยก่อน
อืม
ซึ่ง ผมพยายามมองว่าคนสมัยก่อนเขาคิดยังไงนะผมก็เลยมองว่า ถ้าเกิดว่าองค์ความรู้สมัยนั้นเขาไม่ได้มีเหมือนเรานะ เขาเกิดไปเห็นเช่นบังเอิญเขาไปเจองูตัวหนึ่ง เขาเจอเขาตกใจเขาตีมัน
อืม
แล้วเขาก็กลับบ้าน แล้วบังเอิญเขาไปเจองูตัวที่เขาคิดว่าเขาตีมาแล้วเนี่ย มันมาหาเขาเขาต้องคิดว่ามันต้องมาแก้แค้นคือเขาเอาความรู้สึกความคิดของมนุษย์ไปใช้กับงู
อืม อืม จริงๆแล้วมันคนละตัว
จริงๆอาจจะเป็นคนละตัวนี่คือ1ข้อ2งูตัวนี้มันอาจจะอยู่ใต้แถวบ้านเขาก็ได้การกลับมาคือการซมซานพาร่างกายอันบอบช้ำบาดเจ็บเนี่ยกลับเข้า
อืม
รังกลับเข้ารูของมันเท่านั้นเองหรือแม้กระทั่งเรื่องราวของ เราไปตีงูตัวหนึ่งตายแล้วตัวหนึ่งมาเราก็คิดว่าจะมาแก้แค้นเหมือนเราไป สมมติเราไปฆ่าเพื่อน ของใครสักคนหนึ่งมาแล้วเพื่อนคนนี้โกรธแค้นก็จะมาแก้ใช่แต่จริงๆแล้วเนี่ยผมก็ศึกษามันก็จะเป็นเรื่องราวของวิทยาศาสตร์เลยสมมุติว่าเราไปตีงูตัวหนึ่งสมมุติว่าเป็นงูเห่า
กลับมาล้างแค้น
นะครับในช่วงฤดูผสมพันธุ์ตีแล้วตายอยู่ในที่บ้านเราเนี่ยถ้าเกิดว่าจะเป็นวันนั้นหรือวันอื่นเนี่ยมันมีงูอีกตัวเข้ามาเนี่ยไม่ต้องเข้าใจว่ามันไปแก้แค้นจริงๆก็คือว่ามันเป็นอิทธิพลของสิ่งที่เรียกว่าฟีโรโมนสิ่งที่ดึงดูด
อืม
เป็นสารเคมีที่ดึงดูดเพศในเรื่องการผสมพันธุ์เคยมีกรณีที่มีคนจับงูจงอางตัวเมียมาตัวหนึ่ง นะครับแล้วก็ไปเก็บไว้ที่พักปรากฏว่าในอาทิตย์นั้นงูจงอางเข้ามาในสถานที่อย่างนั้นประมาณ สัก 6-7 ตัว
เพราะเขาปล่อยฟีโรโมน
ครับถูกต้องครับ
แต่ถ้าคนไทยดูยังไม่คิดว่างูอาฆาต <laughs> อ่ะนั่นคืองูอาฆาต
อาฆาตใช่ครับ ครับ
ไปที่คาถาสะกดงู
จริงๆคาถาสะกดงูเนี่ยโบราณเขาก็จะมีบอกมามากมายนะฮะแต่จากประสบการณ์ที่ผมเคยได้ทดลองมาเนี่ยจริงๆบางทีคาถามันไม่ได้สะกดงูแต่ส่วนมากจะเป็นพฤติกรรมของเรา บางครั้งเนี่ยงูบางชนิดเนี่ยเขาไม่ได้มีพฤติกรรมที่ดุร้าย งูบางตัวเนี่ยสมมุติว่าอย่างงูเห่าเนี่ยมันแผ่เบี้ยอยู่เนี่ยถ้าสมมุติว่าเราเข้าใจพฤติกรรมเขาเราสามารถจับเขาได้ง่ายๆ อย่างผมจะเคยทำในกรณีของงูจงอาง
อืม
งูจงอางเนี่ยก็คือ สมมุติว่าเขาแผ่แม่เบี้ยเขาชูคอเพื่อที่จะป้องกันตัวเนี่ยเขาจะมีสมาธิไปกับสิ่งที่อยู่ข้างหน้า
ครับ
นะครับแล้วเขาจะไม่วอกแวกจะพยายามไม่วอกแวกกับสิ่งที่อยู่ถัดจากเราใช่ดังนั้นเนี่ยเวลาผมจะจับงูเนี่ยผมก็อาจจะใช้
อยู่ข้างๆ
ช่วงบริเวณขาหรือหัวเข่าเนี่ยทำให้เขาจ้องมองแล้วผมก็ค่อยๆใช้มือ
อ
ไปแตะอย่างแผ่วเบา
ืม
การที่เขามีสมาธิเนี่ยแล้วเขามองที่เข่าเราเนี่ยพอเราเอามือไปแตะเขาเนี่ยเขาจะแทบไม่รู้สึกตัวเลยเพราะสมาธิเขาดีเยี่ยมมาก
อืม
แล้วก็ค่อยๆนิ่มนวลในการจับ นะครับแต่นั่นก็คือจะเป็นวิธีการในการที่เราเข้าใจพฤติกรรมจริงๆแต่ก็ต้องบอกว่าไม่ใช่ทุกตัวที่ทำแบบนี้ได้งูก็เหมือนคนครับแต่ละตัวมีนิสัยแตกต่างกัน
อืม ถ้างั้นเคาะคาถาสะกดงูมีหรือไม่มี
จริงๆไม่มีหรอกครับ
ไม่มี
ไม่มีครับ
ตำนานผีพรายน้ำดึงขาคนจมน้ำตาย
บางครั้ง มันมีเรื่องเล่ามาบอกว่าในขณะที่อาบน้ำอยู่มันมีบางสิ่งบางอย่างที่เขาคิดว่าเป็นมือ
อืม
มันดึงเขาลงน้ำ ซึ่งผมก็คิดว่าบางทีเราไม่บอกนะว่าสิ่งเหล่านี้มันมีจริงหรือไม่มีจริงเราไม่รู้จริงๆ
อืม
แต่ว่าสิ่งที่เราสันนิษฐานได้ก็คือจากที่ผมศึกษางูมาจะมีงูชนิดหนึ่ง ที่อาศัยอยู่ตามพวก ทุกแหล่งน้ำ
ครับ
นะครับแล้วก็เขาเป็นงูที่ค่อนข้าง น่ารักสงบแล้วก็ตัวเขาจะค่อนข้างอาจจะใหญ่โตนิดนึงนะครับผิวหนังเขาเนี่ยเกล็ดจะสากเหมือนลูกขนุน
อืม
พฤติกรรมเขาคือเขาจะหากินตามแหล่งน้ำ บางทีเวลาเขาเลื้อยไปนะครับก็คือน้ำไหลแรงๆเนี่ยถ้าเจอกิ่งไม้เจออะไรเขาจะต้องใช้ตัวรัด
อืม
เพื่อที่จะพยุงตัวเขาไม่ให้ลอยไปตามกระแสน้ำซึ่งตรงนี้แหละมันก็จะเป็นที่มาของความเชื่อว่ามันจะมีผีพายดึงลงน้ำหรือเปล่า
อืม
เนื่องจากว่างูชนิดนี้เนี่ย ก็คือถ้าเกิดว่าเราจะพูดชื่อของเขาไปเลยว่าคือมันก็คืองูงวงช้างสมมติว่าเขากำลังเลื้อยมาหรือว่าลอยมาเนี่ยแล้วเขามาเจอขาเราเนี่ยเขาอาจจะเข้าใจคิดว่าเป็นกิ่งไม้
อื
แล้วเขาก็จะพัน
มก็เลยมัดตัวอย่างนี
แล้วจังหวะที่สมมุติว่าเราโดนอะไรที่มันแปลกๆมาเขาจะดึง
้
พอดึงสัญชาตญาณสัตว์พวกนี้เขาจะดึงกลับ
อืม
มันก็เลยเกิดความรู้สึกที่ว่าไอ้สิ่งเหล่านี้กำลังดึงลงน้ำ
งูกำลังจะดึงเราลงน้ำ
ใช่
วันนี้สมมุติอะ
ครับ
จำลองบรรยากาศในสตูดิโอของเราเนี่ยนั่งคุยอยู่อย่างเงี้ยอยู่ดีๆงูโผล่เข้ามาปั้ง
ครับ อือฮึ
ผมกรี๊ดก่อนเลย
อ่าฮะ
คุณนิกต้องเป็นฮีโร่แล้ว
สิ่งที่เกิดขึ้นในตอนนี้นะครับก็จะเป็นเรื่องราวของการจำลองสถานการณ์นะครับสมมุติว่ามีการแจ้งเหตุงูเข้าบ้านนะครับก็มีคนนะครับเจองูอยู่นะครับซึ่งการที่เราจะเข้ามาเนี่ยในการที่เราจะปฏิบัติการเนี่ยเราต้องค่อยๆเข้ามาอย่างช้าๆเงียบๆนะครับไม่กระตกกระตากนะครับเราค่อยๆตรวจสอบดูคืออันดับแรกเนี่ยเวลางูเจอคนนะครับเขาจะตกใจแล้วเขาจะชอบหนีเข้าไปในที่ที่อาจจะเป็นที่ที่มันมีเป็นมุมอับนะครับที่ที่เป็นซอกเป็นโพรงนะครับหรือในบางกรณีก็อาจจะขึ้นไปหลังตู้ตอนนี้เราจะค่อยๆดูนะฮะว่าเจ้างูอยู่ตรงไหนนะครับค่อยๆดูนะครับในการที่จะดูเนี่ยไม่ใช่ว่าเราจะไปแหงนหน้ามองนะครับมองจากที่ห่างๆนะครับมองดูนะครับก้มมอง มีไหมไม่มีใช่ไหมฮะ ทุกอย่างต้องทำแบบระมัดระวังเพราะว่าถ้าเราไป ทำเขาเรียกว่าการเคลื่อนไหวเร็วหรือว่าไปทำการกระชากสิ่งของไปมาเนี่ยงูอาจจะตื่นตกใจแล้วก็อาจจะหนีและเป็นอันตรายได้โอเคครับตอนนี้นะครับผมก็พบนะฮะ งูหนึ่งตัวนะฮะ ตอนนี้มันกำลังเลื้อยออกไปครับ เพราะว่ามันเห็นผมนะฮะเห็นไหมครับพอผมเดินเข้ามาเขาเห็นผมเขานิ่งทันทีฮะสิ่งที่คุณเห็นตรงนี้ก็จะเป็นเรื่องราวของพฤติกรรมครับว่าเขาจะเลื้อยไปนะฮะจะเลื้อยหนีแต่บังเอิญพอเห็นผมขึ้นมาปุ๊บสิ่งที่เขาทำคือเขานิ่งตรงนี้เขาเรียกว่าจะเป็นการวัดใจกันครับผมเห็นผมประเมินนะครับตัวนี้ก็คืองูเห่าไทยนะครับเนื่องจากผมเห็นดอกจันเป็นรูปตัวโอด้านหลังคอนะครับซึ่งงูเห่าไทยนะครับก็จะเป็นงูที่พิษออกฤทธิ์ต่อระบบประสาทเป็นหลักนะครับ เห็นไหมฮะตอนนี้เขาก็ค่อยๆแสดงพฤติกรรมถอยหนีเห็นไหมครับตรงนี้จะเป็นเครื่องยืนยันนะครับว่างูไม่ได้ต้องการทำอันตรายคนนะฮะ อุปกรณ์ที่ผมใช้นะฮะก็จะเป็นไม้ตะขอนะครับที่เอาไว้เกี่ยวงูนะครับซึ่งเราจะสามารถใช้ในการจับได้นะครับโดยการเกี่ยวนะครับสามารถลดการเคลื่อนไหวของงูได้นะฮะทุกอย่างต้องอาศัยความระมัดระวังนะฮะและประมาทไม่ได้นะครับ นี่ครับออกมาแล้วนะฮะ เห็นไหมครับเขาแผ่แม่เบี้ยนะฮะครับ นี่ก็จะเป็นนะฮะลักษณะพฤติกรรมของงูเห่าไทยนะฮะลักษณะที่โดดเด่นของเขานะครับก็คือเวลาเขา ถูกคุกคามเนี่ยเขาจะมีการป้องกันตัวโดยการชูคอแล้วก็แผ่แม่เบี้ยนะครับ เมื่อใดที่เราเคลื่อนไหวนะมันจะเป็นตัวกระตุ้นพฤติกรรมของเขานะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าเราเปิดใจมองดีๆในขณะที่ผมกำลังพยายามที่จะหลอกล่อเขาเขาก็พยายามถอยหนีผมนะครับนอกจากว่าผมเข้าใกล้นะฮะ เห็นไหมฮะในการจับนะครับ เราต้องอาศัยความระมัดระวังนะครับ ผมก็จะค่อยๆจับนะฮะ สิ่งที่คุณควรทำก็คือเมื่อเจองูแล้วนะครับพยายามตั้งสตินะครับถ้าสมมุติว่างูกำลังชูคอแผ่แม่เบี้ยอยู่นะครับก็ให้คุณยืนนิ่งๆแล้วค่อยๆถอยออกมานะครับหลังจากนั้นนะครับก็โทรหาเจ้าหน้าที่ที่มีความชำนาญในด้านการจับงูนะครับเช่นเจ้าหน้าที่ดับเพลิงนะครับเบอร์199นะครับหรือเจ้าหน้าที่ที่จับงูในท้องถิ่นนะครับคุณก็สามารถหาเบอร์ไว้นะครับแล้วก็สามารถติดต่อพวกเขาได้นะครับแล้วในระหว่างนั้นนะครับพยายามดูงูนะครับว่างูไปไหนนะครับเพราะมันจะช่วยในการทำให้การทำงานของเจ้าหน้าที่เหล่านี้ทำงานได้ง่ายขึ้นครับเพียงแค่นี้คุณก็จะปลอดภัยจากการที่งูเข้าบ้านแล้วครับ
คำถามนะผมว่าทุกคนอยากจะรู้เก็บเอาไว้เป็นความรู้เผื่อวันหนึ่งเนี่ยมันอาจจะเกิดขึ้นกับคุณก็ได้ ถ้าโดนงูกัดมันต้องทำยังไง
คือปัจจุบันเนี่ยทางการแพทย์สมัยใหม่เนี่ยคือเขาพยายามอธิบายให้เราเข้าใจถึงระบบการทำงานของพิษก่อน พิษงูไม่ได้แล่นเข้าสู่หัวใจ
อืม
อย่างที่เราเข้าใจ พิษของงูเนี่ยจะค่อยๆกระจายตัวไปตามอวัยวะส่วนต่างๆงูที่มีอันตรายแล้วก็ถ้าเกิดว่ากัดเราเนี่ยแล้วก็มีอัตราการเสียชีวิตสูงเนี่ยจะเป็นงูที่พิษออกฤทธิ์ต่อระบบประสาทเป็นหลัก นะครับและพิษเนี่ยจะค่อยๆกระจายไปและจะทำให้บริเวณอวัยวะส่วนต่างๆค่อยๆเป็นอัมพาตปัจจัยที่สำคัญคือการเคลื่อนไหวของร่างกายของเรา นะฮะหมายความว่าถ้าเราเคลื่อนไหวเร็ว พิษจะแพร่กระจายเร็วตามอัตราการสูบฉีดเลือดของหัวใจ
อืม
ดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าสมมติว่าถูกงูกัดนะครับเขาบอกว่าพยายามเคลื่อนไหวอวัยวะส่วนนั้นให้น้อยที่สุด นะครับโดยอาจจะใช้วิธีการก็คือใช้ไม้สมมติว่าโดนกัดที่แขนใช้ไม้มาดามที่แขน นะครับแล้วก็ใช้ผ้าพันเคล็ดที่นักกีฬาเขาพันกันเวลาข้อเท้าเคล็ดอะไรเงี้ยมาพันนะครับเพื่อให้อวัยวะส่วนนั้นเนี่ยนิ่งให้มากที่สุดและเขาก็บอกว่าวิธีการแบบนี้เนี่ยมันจะสามารถช่วยยืดเวลา
อืม
ผู้ป่วยที่ถูกงูพิษอันตรายกันเนี่ยได้หลายชั่วโมงเลยทีเดียว
อืม
นะครับ
สรุปให้ผมหน่อย
ครับ
สมมติโดนงูกัด ต้องทำยังไงเพื่อที่จะรอด
ถ้าโดนงูกัดอันดับแรกเนี่ยสิ่งที่ควรทำก็คือว่า เราพยายามตั้งสติให้ดีนะฮะพยายามที่จะใช้น้ำล้างบาดแผลที่ถูกกัดให้สะอาดนะครับแล้วก็ปฐมพยาบาลตามวิธีที่ผมบอกก็คือว่าพยายามทำอวัยวะส่วนนั้นให้เคลื่อนไหวน้อยที่สุด
อืม ครับ
ต่อมานะครับถ้าเป็นไปได้นะฮะใช้โทรศัพท์ถ่ายยังไงซะมีหลักฐานให้แพทย์เขาเห็นเขาจะได้รู้เพื่อที่เขาจะกำหนดทิศทางการรักษาได้ถูกต้อง
อืม
ใช้โทรศัพท์ถ่ายไป
ครับ
แล้วก็พยายาม ไป โรงพยาบาลให้เร็วที่สุด
อืม
ไม่ต้องใช้วิธีเขาบอกว่าไอ้นู่นแก้พิษไอ้นี่แก้พิษมะนาวแก้พิษไม่ต้องไปทำไม่ต้องไปทำนะครับผมคิดว่าเราคิดเอาเองว่าเราจะเสี่ยงไหม
ฉี่ใส่ก็ไม่ได้ <laughs> อ่ะจริง
กับความเชื่อ
เพราะฉะนั้นเอาอย่างที่คุณนิกบอกแล้วกันนะก็คือขยับน้อยที่สุดแล้วรีบไปโรงพยาบาลให้เร็วที่สุดที่เหลือให้เป็นหน้าที่ของแพทย์ของหมอเข้าไปคุณนิกเคยพลาดป่ะ
ใช่ ใช่ ถูกต้องครับ ทุกครั้งในการทำงานผมจะเน้นเรื่องความปลอดภัย
อืม
สิ่งหนึ่งที่ผมพยายามย้ำคือว่า ห้ามประมาทสิ่งที่ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้น
เรื่องจริง Night Life.